สุสานโสเภณี กาญจนบุรี หากว่าเป็นโรงพยาบาลหรือสุสานคงจะไม่น่าแปลก หากจะมีวิญญาณสิงสถิตอยู่ แต่หากใครจะคิดว่าสถานที่เริงรมย์และให้ความสุขแก่ผู้คน จะติดหนึ่งในสถานที่สุดหลอนได้ สุสานโสเภณีเมื่อครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานเริงรมย์ที่ให้ความสุขแก่ลูกค้าชายหนุ่มมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสามล้อถีบไปจนถึงไฮโซ และผู้ที่มีอำนาจ นอกจากสถานที่นี้จะมีเสียงแห่งความสุขแล้ว ยังมีเสียงโหยหวนของผู้หญิงขายบริการที่ถูกบังคับอีกมากมาย ที่เมื่อพวกเธอขัดขืนก็จะถูกทรมานอย่างโหดร้าย บางคนถึงขั้นเสียชีวิตจากการถูกทารุณกรรม บางคนเสียชีวิตจากโรคร้าย และบางคนเสียชีวิตจากการตกเลือด เนื่องจากถูกบังคับให้รีดเด็กออกจากครรภ์ในยามค่ำคืนชาวบ้านจะได้ยินเสียงหญิงสาวร้องไห้ และเสียงเด็กทารกสะอึกสะอื้นดังออกมาจากสถานที่แห่งนี้ ราวกับว่าสถานที่นี้มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ แต่สถานที่นี้กลับเป็นเพียงสถานที่รกร้าง ไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ในที่นี้เลย